ยังไงคะเรื่องราวของซอลลี่
คือเขามีการประกาศออกมาแล้วนะครับว่าเว็บไซต์ของซอลลี่เนี่ยจะหยุดให้บริการนะครับสิ้นปีนี้ แต่ไม่ใช่ของเธอคนเดียวนะฮะมีอีกหลายคนนะครับ
อือฮึ
มาดูการปรับเปลี่ยนแผนของเขากันครับ
ค่ะ
ทาง SM Entertainment ได้ประกาศออกมาแล้วอย่างเป็นทางการนะครับ บอกว่าของซอลลี่เองเนี่ยจะปิดให้บริการในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เช่นเดียวกันกับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของศิลปินค่าย เอส เอ็ม อีกหลายคนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแทมินโบอาเลดเวลเวตนะฮะ โดยทาง เอส เอ็ม เองเนี่ยได้เขียนข้อความแบบเน้นแบบตัวหนาเลยอะคุณ
ค่ะ
บอกว่าแฟนๆ สามารถติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวของศิลปินของ เอส เอ็ม ได้ต่อในปีหน้านะ ผ่านทาง เอส เอ็ม Artist Official Fan Club นะครับ ของทาง Naver V Live ครับ
ในส่วนของเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของนักแสดงและนักร้องสาวผู้ล่วงลับ ซอลลี่ได้มีการเผยข้อมูลว่า ขอบคุณที่ได้เข้ามาใช้บริการเว็บไซต์ Star Home มาจนถึงตอนนี้ แต่เว็บไซต์นี้จะปิดให้บริการอย่างถาวรในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งก็ทำให้แฟนคลับของซอลลี่รู้สึกหายใจรู้สึกใจหายเป็นอย่างมาก เนื่องจากทั้งภาพถ่ายคลิปวิดีโอจากโซโล่อัลบั้มชุดแรกของซอลลี่ได้ถูกอัปโหลดผ่านทางเว็บไซต์นี้ทั้งหมดโดยแฟนๆ ต่างก็เสียใจที่จะไม่มีโอกาสได้เข้ามายังเว็บไซต์นี้ เพื่อดูรูปและคลิปวิดีโอของซอลลี่ เพื่อคลายความคิดถึงศิลปินสาวผู้จากไปอีกแล้ว
อ๋อ
อืมก็
ถ้าไปดูศิลปินคนอื่น ก็คือมันจะมี Official เว็บไซต์เลย
ค่ะ
แต่ของซอลลี่เนื่องจากเขาเสียชีวิตไปแล้วก็คงจะไม่ไม่ไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ นั่นแหละ เราก็ต้องดาวน์โหลดเอามาเก็บไว้นะคะ
อืม ครับ